สวัสดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศหลังฝนตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันเนาะค่ะบรรยากาศดอกไม้หอมๆบรรยากาศดอกไม้งามๆอยู่ในสวนเนาะค่ะหรือว่าอยู่ในรีสอร์ทมองไปไหนก็เห็นแต่ดอกลีลาวดีเนาะค่ะเห็นแต่ดอกลันทมหรือว่าลีลาวดีที่เพิ่นเอิ้นล่ะค่ะงามเจริญหูเจริญตาไปหมดนะคะพี่น้องค่ะ บอกว่าว่าเทนว่าเทนฟังเป็นว่าว่าเทนภาษาดอยนะ <laughs> พี่น้องคะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะมาเมื่อวานแต่เมื่อเช้านี่ฝนตกแห้งวิไลกับพ่อใหญ่ก็ได้ออกไปหาอ้ายอีปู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 มาอยู่ในสวน <laughs> ปูอีปู <laughs> แคลบ อีกเส้นคลายนี่แคลบ <laughs> อีปูมาอยู่ในสวนพ่อใหญ่สงสัยพ่อใหญ่สงสัย เราจะไปที่สระว่ายน้ำเดี๋ยววิไลจะพาไปเบิ่งสระว่ายน้ำพี่น้องค่ะเพราะว่าต่อสระนั่นพากันยางไปเบิ่งแล้ว ตอนฝนมันตกเนาะฝนมันลิ่น ตอนฝนมันลิ่นพากันยางไปแล้ว ตอนฝนลินพากันเดินไปแล้วค่ะ พี่น้องค่ะพากันเดินพากันยางไปแล้ว ทีนี้วิไลอยากไปเบิ่งสระว่ายน้ำที่วิไลบอกเมื่อวานนี่นะเนาะที่วิไลบอกไว้ว่าเดี๋ยววิไลจะพาไปเบิ่งสระว่ายน้ำใส่ละพ่อใหญ่ให้มัน <laughs> นี่คือสถานแห่งบ้านสายตรง ที่ฉันปองมาสู่ <laughs> ฉันยังไม่รู้ เขาจะต้อนรับ ขับสู่อย่างไรวะ <laughs> ไปแล้วพจมานสว่างบ่ลงละค่ะ <laughs> ชายใหญ่มาเร็วๆ <laughs> พจมานอยากไปไวๆ <laughs> จะพาไปดูสระว่ายน้ำเขาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนตรงไหนเอ่ย นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋านั่นบ้านเป็นหลังนะเนาะบ้านเป็นหลังไปนั่นมีทางเดินพ่อใหญ่กะ เห็นฝรั่งเขา ช่วยช่วยเฟื่องฟ้าหน้าบ้านดอกบานสะร้อนพ่อใหญ่มักเห็นดอกเฟื่องฟ้าอดบ่ได้ เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้างามแต่งามว่า งามดังหน้าตะมักเลย <laughs> ฮะ Warum nicht? Äh, warum nicht äh, Banana? พี่น้องคะเพราะว่าแต่ข่อยเห็นดอกไม้ป่าพ่อใหญ่มักกับบ้าดอกไม้คือกันเอ้า ดอกคูณอุ้งลุงอุ้งลุงอุ้งลุงเอ้า Warum Sonia Apfel? Sonia Apfel. นี่นะคะก็มาถึงสระว่ายน้ำเนาะค่ะพี่น้องคะนั่นมันกะวิไลก็บ่อยากถ่ายหลายเนาะหาเทียแบบว่า มันเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ แบบว่ามันเป็นที่แบบว่าส่วนบุคคลถึงว่ามันจะเป็นวิลเลจแต่มันก็เป็นที่ส่วนบุคคลวิไลก็บ่อยากถ่ายหลาย นี่ขนาดว่าบ่ถ่ายหลายเด้ค่ะพี่น้องค่ะนี่ขนาดว่าบ่ถ่ายหลายเด้เนาะสองคลิปคลิปที่แล้วกับคลิปนี้ก็ถ่ายจนว่าสิหมดรีสอร์ทแล้วค่ะด้านหน้าซ้ายขวาก็เป็นบริเวณของรีสอร์ทเนาะค่ะด้านหลังซ้ายขวาตรงถนนมันสิอยู่ตรงกลางเนาะค่ะที่วิไลกับพ่อใหญ่เดินไปสระว่ายน้ำล่ะค่ะมันก็จะเป็นบ้านทั้งบ้านให้เช่าแล้วก็บ้านขายเนาะค่ะก็สิมีฝรั่งเพิ่นขายเอามาเมนเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยแต่ต้นบักตูมค่ะก็สิมีฝรั่งเซาแล้วก็บางเทื่อเขาก็อยู่แน่หรือว่าบางเทื่อเขาอ่าซื้อไว้มีฝรั่งที่ซื้อไว้ซื้อไว้แล้วเขาก็ปล่อยให้คนเช่าบางเทื่อ เขากะซื้อไว้สองหลังหรือว่าหลังหนึ่งหรือว่าจังไดนี่เขาก็ปล่อยให้คนเช่าหรือว่าคนดูแลแล้วก็ถึงเวลาหนาให้หรือว่าจั่งซั้นเขาก็มาเที่ยวมา
Mal da hin.
holiday เนาะค่ะตรงสระว่ายน้ำก็อาจจะเป็นสโมสรสำหรับหมู่บ้านเนาะค่ะแล้วก็ร่วมไปกับให้คนใน รีสอร์ทมาว่ายมาเล่นน้ำได้ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
Der zu Hause, oder? ค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง
Ach, das kann, das isst du, oder?
ปองไปสู้ผู้สุคนนะคะที่เป็นกำลังใจ ให้วิไล
Ja, Gerard, da waren auch noch ein paar, schau.
คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดัง
Gerard,
ปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้
das sind auch noch.
เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเห็น
Willst du alle nehmen, oder? Wirklich?
หมากเกษตรก็อดบ่ได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้เก็บในบ้านเขาเด้อค่ะวิไลเก็บอยู่นอกบ้านเขาเด้มันขึ้นตามรายทางเขาไม่ว่าค่ะไม่เป็นไรพอถาม
Weil du auch. Okay.
เขาที่ออฟฟิศ
Ja, ja, das wächst eh aus.
แล้วไม่โดนด่าแน่ๆค่ะเพราะว่าต้นไม้มันไม่มีเจ้าของอยู่หน้าบ้านเขา ก็จริงค่ะแต่มันอยู่ในถนนอยู่ถนนสวนกลางเนาะค่ะวิไลก็จัดการเลยล่ะค่ะเก็บเอามาไว้กินกับส้มตำนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้อง
Ja, da. Ah, hallo. Mir auch, oder? Sure. No problem is it, ne?
รักนะจุ๊บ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 
Not a problem. Aber der kann Thai, da bin ich mir sicher. Ist so blöd. Hallo.
บอกเขาพยาสลัด
Ja, geht's grad zu, normal ist da nichts los.